Avatar The Last AIRBENDER ฉายไปตั้งแต่ปี สองพันห้า จวบจนปัจจุบันมีแฟนๆ มากมายยังคงติดตามอยู่ แล้วก็ยังมีปริศนามากมายที่ยังไม่ได้รับการไขให้เข้าใจ ไม่ได้รับการเฉลยและการตอบสนองจากผู้สร้าง แต่ถ้าทั้งหมดมันถูกคิดมาแล้วล่ะ มันถูกแสดงให้เราเห็นตั้งแต่แรก แต่เรากลับมองข้ามมันไป หรือเรามองหามันไม่ดีพอ แผลของ Zuko เองเป็นหนึ่งในปริศนาที่คนยังไขกันไม่ออก แต่แล้วถ้าผมจะบอกคุณผู้ชมว่ามันถูกไขได้ตั้งนานแล้วล่ะ เพียงแต่เราไม่สังเกตมัน เราทราบกันดีว่า Katara เป็น waterbender ระดับสูง และยังมีความสามารถที่เรียกว่า Healing หรือวิชารักษาบาดแผล หรืออาการบาดเจ็บได้ ซึ่งแผลของ Zuko เองก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ปรากฏให้เห็นชัดตลอดทั้งเรื่อง เรียกได้ว่าเป็น element สำคัญของ Avatar The Last AIRBENDER เลยก็ว่าได้ ในตอนสุดท้ายของ Book ทู Katara ได้อาสาลองจะรักษาแผลของ Zuko ดู แต่ก็ไม่ได้ทำ และต่อให้ Zuko เข้าร่วมทีมอวตารใน Book ทรี แล้ว แฟนๆ ก็ยังสงสัยกันอยู่ดี ว่าทำไมหลังจบตัวแอนิเมชันไป หรือแม้แต่ใน comic ที่ไปไกลแล้วก็ตาม Katara ถึงไม่เคยพยายามที่จะรักษาแผลบนใบหน้าของ Zuko เลยสักครั้ง ทั้งนี้คงทราบกันดีอยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนที่ สิบสอง ของ Book วัน ว่าแผลนี้คือผลของการไม่ยอมสู้กับโอไซในอัคนีไคจนทำให้ถูกเนรเทศให้ไล่ล่าอวตาร จึงเกิดเป็นเส้นทางแห่งการกอบกู้เกียรติขึ้น และถึงแม้ว่าบาดแผลนี้จะเป็นเครื่องเตือนใจที่เมื่อเห็นหรือสัมผัสทีไร ก็จะทำให้ Zuko นั้นจำต้องหวนนึกถึงอดีตอันเจ็บปวดทุกครั้งไป แต่เขาก็ไม่เคยขอ Katara แม้สักครั้งเดียวให้รักษาบาดแผลนี้ รวมถึงตัว Katara เองก็ไม่ได้อาสาจะรักษาให้เขาด้วยเป็นครั้งที่สอง ซึ่งทั้งหมดนี้มีเหตุผลอยู่มากมายครับ ที่ Katara อาจจะไม่พยายามรักษาแผลนี้ในระหว่างยุคแองไปจนถึงยุคคอร่า รวมถึงสาเหตุที่ว่าแผลนี้มิอาจจะรักษาได้ และเป็นไปได้อย่างมากว่า Zuko อาจจะอยากเก็บแผลนี้เอาไว้กับเขา ถึงแม้ว่าจะเป็นศัตรูกันมานาน แต่ทั้งสองคนได้เกิดความผูกพันแรกกันขึ้นในตอนท้ายของ Book ทู เมื่อ Katara บอกกับ Zuko ว่าแม่เธอถูกประเทศอาคีสังหาร และ Zuko เองก็เล่าเกี่ยวกับแม่เขาให้ฟัง ด้วยความเปลี่ยนแปลงที่ Katara เห็นในตัว Zuko เธอจึงอาสาจะลองรักษาแผลเป็นนี้ให้ โดยใช้น้ำจากบ่อวิญญาณที่ขั้วโลกเหนือ ซึ่งพักคูมอบเอาไว้ให้กับเธอ ว่ากันว่าน้ำนี้เปลี่ยนไปด้วยคุณสมบัติพิเศษทางด้านพลังวิญญาณที่จะช่วยในการรักษาได้อย่างมหาศาล ซึ่ง Katara เก็บเอาไว้ใช้กับบางอย่างที่สำคัญมากๆ เธอสัมผัสได้ถึงความเสียใจและความเศร้าของ Zuko เธอเลยคิดว่าน้ำนี้อาจจะช่วยรักษาเขาได้ แต่แองกับไอโรเข้ามาขัดจังหวะซะก่อน และแน่นอนว่า Zuko ร่วมสู้กับอาซูล่ากลับสู่หนทางแห่งการกอบกู้เกียรติอีกครั้ง จนแองโดนสายฟ้าของอาซูล่าบังคับให้ Katara ต้องใช้น้ำจากบ่อวิญญาณที่มีติดตัวอยู่ทั้งหมดในการชุบชีวิตแอง และหลังจากนั้นหลังจาก Zuko เข้าทีม เธอก็ไม่ได้เสนอจะรักษาให้กับเขาอีกเลย แผลเป็นของเขาติดตัวไปจนกระทั่งบั้นปลายชีวิตในภาค The Legend of Korra หลังจากสงครามจบลง Katara อาจจะพา Zuko ไปยังบ่อวิญญาณเพื่อพยายามรักษาดู ณ จุดนี้เกิดความเป็นไปได้อยู่สองอย่าง คือ Zuko รักษาแผลแล้วแต่ไม่ได้ผล กับ Zuko ต้องการเก็บแผลนี้ไว้ แล้วอะไรกันที่ทำให้ Katara นั้นไม่อาจจะรักษาแผลนี้ได้ จริงๆแล้วตอนที่ตัวเธอเองอาสารักษาแผลครั้งแรกนั้น เธอยังไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่ามันจะได้ผล เธอยังไม่มีประสบการณ์การใช้น้ำจากบ่อวิญญาณนั้นด้วย มันจึงมีความเป็นไปได้ว่าการรักษาแผลอายุหลายปีของ Zuko นั้นจะไม่ได้ผล และต่อให้ Katara จะเป็น Water Bender ที่เก่งกาจที่สุดในโลกก็ตาม ต่อให้นับไคอาที่สืบทอดวิชามาอย่างดีด้วยก็ตาม พลังของทั้งสองอาจจะไม่สามารถรักษาแผลเป็นนี้ได้ก็เป็นได้ แต่สำหรับผมมันมีหลักฐานที่ชัดเจนกว่านั้น คือ Katara อาจจะไม่มีวันรักษาแผลเป็นนี้ได้ด้วยน้ำจากบ่อวิญญาณ มันปรากฏให้เราเห็นชัดเจนอยู่แล้วครับ Katara ใช้น้ำจากบ่อวิญญาณในการรักษาแองอยู่หลายเดือนหลังจากบาดเจ็บมา และสุดท้ายก็ยังคงปรากฏเป็นแผลเป็นขนาดใหญ่ จากสายฟ้าของอสูล่าอยู่ดี และแผลนั่นนับว่าเป็นแผลที่ค่อนข้างใหม่ ถ้าเทียบกับแผลของ Zuko ซึ่งมีอายุมากกว่าสามปีแล้ว ถ้าน้ำจากบ่อวิญญาณไม่สามารถรักษาแผลแองให้กลับมาอยู่ในสภาพปกติได้ ก็คงจะไม่มีผลกับแผลเป็นมากอายุของ Zuko ก็ไม่มีเหตุผลเช่นกันที่ Katara จะพยายามต่อ หรืออาจจะพยายามแล้วแต่ล้มเหลวนั่นเอง ส่วนเหตุผลที่ว่าทำไม Zuko ถึงอยากจะเก็บแผลนี้ไว้ ต่อให้บาดแผลนี้จะเกี่ยวข้องกับความทรงจำอันเลวร้ายในอดีตมากมายขนาดไหน แต่ไม่มีสักครั้งเดียวที่ Zuko รู้สึกอับอายเกี่ยวกับมัน ใน Book One Zuko มัดผมสูง โกนผมด้านข้างออกหมด ทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นทรงผมของชายชาติทหารของประเทศอัคคี แต่ผมไม่เห็นคนอื่นเลยที่ไว้ผมทรงเดียวกัน ถ้าไม่นับรวมมวยผมที่ทุกคนไว้แล้วแล้วก็ การโกนผมด้านข้างนั้น มันไม่จำเป็นเลย ใน Book ทู เขาเริ่มยอมรับแผลนี้ด้วยการบอกว่า
I used to think this scar marked me, the mark of the banished prince, cursed to chase the Avatar forever. But lately, I've realized I'm free to determine my own destiny, even if I'll never be free of my mark.
แน่นอนว่ามันสร้างความเจ็บปวดให้กับเขามามาก ทุกอย่างมันเริ่มจากแผลนี้ ถ้าแผลนี้ไม่เกิดขึ้น เขาก็คงไม่ได้เลือกใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองกำหนด คงไม่มีวันรับรู้ถึงสิ่งที่ประเทศอัคคีกระทำต่อโลกทั้งใบ และเปลี่ยนฝั่งมาร่วมกับทีมอวตาร คงไม่ได้จดจำไอโรในภาพพ่อ และก้าวข้ามผ่านโอไซไป แผลนี้เป็นเครื่องหมายเตือนใจถึงความเจ็บปวดของเขา แต่ก็ยังเป็นเครื่องเตือนใจในหนทางแห่งความดีและทรงปัญญาเช่นกัน เป็นไฟอลอดผู้สูงส่งยิ่งกว่าที่พ่อของเขาเคยเป็นมา บทแห่งการเดินทางของ Zuko นั้น นับได้ว่าวางทุกอย่างได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งส่วนใหญ่นั้นมาจากการยอมรับอดีตได้ ส่งผลให้ตัวละครมีการเติบโตขึ้น เขายอมรับความเจ็บปวด ยอมรับที่จะเก็บมันไว้เอง ชัดเจนมากว่านี่คือการเจริญเติบโตของตัวละครที่สมเหตุสมผล การให้ Katara มารักษาแผลเป็นนี้ให้หายไป มันก็เหมือนกับการลบล้างอดีตที่ติดตัวออกไปอย่างง่ายดายเฉยๆ แผลเป็นนี้อาจจะปรากฏให้เห็นเพียงทางกายภาพ แต่มันเป็นทั้งสื่อ สัญลักษณ์ และเครื่องหมายทางจิตใจของตัวละคร ถ้าของแบบนี้จะลบกันออกไปง่ายๆ แล้วก็คงเป็นพล็อตที่ตื้นมากสำหรับ Avatar The Last Airbender ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาก็คือเหตุผลที่ว่าทำไม Katara ถึงไม่รักษาแผลให้กับ Zuko ครับ คำตอบก็คือมันรักษาไม่ได้นั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้หรือสงสัยในเรื่องไหนอีก ก็คอมเมนต์กันเอาไว้ครับ ผมจะนำมาพูดให้ฟังกัน ไขข้อสงสัยกันอีกครั้ง ถ้าชอบก็ฝากไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผม ผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยครับ สำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ